ญาติโยมทั้งหลาย เคยไหมที่รู้สึกว่าชีวิตมันวุ่นวายเหลือเกิน เหมือนเรือที่ไร้หางเสือพัดไปตามกระแสลม อาตมาจะเล่าเรื่องของชายหนุ่มคนหนึ่ง เขาชื่อสมชาย ทำงานหนักมาก แต่ใจกลับว่างเปล่า วันหนึ่งเขาได้ไปกราบหลวงปู่รูปหนึ่ง หลวงปู่ไม่ได้ให้คาถา ไม่ได้ให้เครื่องราง แต่ให้เพียงคำว่า สติ หลวงปู่บอกว่า สติคือแสงสว่างนำทางชีวิต สติปัฏฐานสี่คือหนทางดับทุกข์ คำว่าสติในภาษาบาลี คือสตินั่นแหละ แปลว่า ระลึกได้ คือระลึกได้ว่ากำลังทำอะไร คิดอะไร รู้สึกอย่างไร สมชายกลับไปฝึกสติ เริ่มจากลมหายใจเข้าออก พุทโธ พุทโธ ใจที่เคยฟุ้งซ่านก็เริ่มสงบ ความสุขที่เคยไขว่คว้าก็ปรากฏขึ้นจากภายใน ญาติโยมทั้งหลาย ความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ไหนไกล อยู่ที่ใจของเรานี่เอง เพียงแค่มีสติระลึกรู้ในปัจจุบันขณะ อัตตา หิ อัตตโน นาโถ ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน แล้วโยมล่ะ วันนี้โยมได้อยู่กับปัจจุบันแล้วหรือยัง พบกันใหม่ตอนหน้า อาตมาจะมาเล่าเรื่องความเมตตา